ยมีการจับ
เออ
เอออืมนัว
ไอ้เนี่ย อืม
ที่จริงน้ำปลาร้าน่ะแบบว่าตำจำจำตำยังไงก็อร่อยค่ะ สูตรของพี่ญา
ก็น้ำปลาร้ามันอร่อยอยู่แล้วไง
มันอร่อยอยู่แล้วใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวคน คนก่อน
ไอหนึ่งไอหนึ่ง ไอหนึ่งไปหาพัดลมมาเป่ามาทางนี้ตัวหนึ่งดิ
ซูมซูมเลยค่ะ ตรงครกเลยค่ะ
ไอหนึ่งไปจัดการเอาพัดลมมาทางนี้ตัวหนึ่งเร็วๆ
นัวมาก
แม่บนร้านมีทั้งสองตัวลงมาให้ด้วยตัวหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยเอาลงมาตัวหนึ่ง
หิวยังหิวแล้วอ่ะหอมหอมมากเลยอ่ะ
ไปเอามา
ครับสีสุดยอดเลยครับ
หอมเนาะไม่นอนเนาะ
ใช่หอมมากค่ะ
พี่ญาสีสวยมากเลยอ่ะ
สีสวย
อืม
จริง
อืม
อ่ะใครเป็นคนชิมก่อนครับ
โอ้แลบลิ้นแล้ว ทาง
อยาก
ตากล้องแลบลิ้นแล้วหิว
อ่ะพี่ญา
<laughs> ตากล้องอยาก
ตากล้องอยาก
อืม อร่อย
อืม
อร่อย
นัวจริง
นัวไหมครับสุดยอด
พี่ยาว่าใส่ปลาร้าอีกนิดนึงไหม
ใส่ปลาร้าอีก
ใส่ปลาร้าอีกอย่างละช้อน
อืมอย่างนั้นครับ
นัวมาก
ปลาร้ามันต้องถึงถึง
โรยเลยครับพี่ญาโรยเลยครับพอ
นัวจริง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอชิม
นัว นัวแล้วคือเขาคนไม่ถึงก้นมัน
คนไม่ถึงก้นครับใช่
ใช่ใช่
ครกมันลึกครับผม
นัวแล้วพี่
อืม ต้องเทใส่กะละมังแล้วคนอีกทีนึง
เอามา
อ่าได้ได้
มามา
เอ๊ะสองสูตร
อันนี้ได้เดี๋ยวผมคนให้
สองสูตรนี้พอดีเป๊ะเลย
นี่ไง
เอาถาดมา
เจอกันในไลฟ์สดค่ะสองสูตรสองสูตร
มีกะละมังไหมมีกะละมังไหม
ไม่ไม่ครับตักเลย
เอามาแจกเลย
นะตักเลย
ตักเลยครับ ตักเลยใช่ไหม
ตักเลย
ชิมอีกทีดิ
มา
อยาก
อุ้ยมันอร่อยอ่ะ
อืมอร่อยแล้ว
อร่อยมากเลย อร่อยมาก ยังไม่ได้ปรุง
มาใครอยาก
อร่อย
อะไรเลย
ชิมค่ะ
ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะเลย
อร่อยแล้วพี่
ขอชิมหน่อย
ไม่ให้ชิมหน่อยครับกินไปเลย
กินไปเลย
นี่ จึ้งจึ้ง
มาเร็ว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 
โอ้โหอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปชิมก่อนชิมก่อน
กินก่อน
ไหน
ลูกค้าชิมได้นะครับชิมได้นะครับลูกค้าชิมได้จ้ะ
อย่าเพิ่งไปพี่แม่ชิมตรงนี้เลยชิมตรงนี้เลย
อร่อย
ไหนหน้าตาเป็นยังไงไหนกล้องกล้องนี่
อืม
แม่โนยืดเลย
เป็นไงเป็นไงครับ
ฟังเลยคะอ่ะ
อันนี้รู้
อร่อย
นี่เลยค่ะ
ไหมเนี่ยว่าน้ำปลาร้าสองสูตรผสมกัน
อร่อย
อร่อยไหม
ช้อนช้อนไปไหนล่ะ
ว้า
ช้อน อ๋อช้อนด้านห
ช้อน
วสุด
น้าแล้วค่ะ
หยิบได้เลยนะครับลูกค้าช้อนหยิบ
ยอดเลยสุดยอดสุดยอดเลย
ช้อนหยิบด้านหน้าค่ะ
ได้เลยครับ
อันนี้ครับ
อยากใส่ปลาร้าอีกนิด
อ่ะได้ได้ครับพี่ยา
เนาะ
ให้มันหน่อย
มาเดี๋ยวผมคนให้เดี๋ยวผมคนให้
จัดจ้านจัดจ้านจัดจ้าน นัวหอม ทางทางนี้ค่ะพี่พี่ช้อนเอาทางนี้เลยค่ะ
น้ำลายไหลแล้ว
อะไรก็ตำสู้
ได้
อืม
หมูร้องไม่ได้
อืม
หมูร้อง
อย่าติดใจ
ตำสู้หมูพี่ญาอยากกิน
ทีเด็ดทีเด็ดหมูร้อง
ยั่วยั่วยั่ว
พี่ญาอยากกินตำหมูร้อง
โอ้โหเนี่ย ต้องคนสอง
หอม มันหอมอ่ะ
หอมมากเลยเตะจมูกมากเลย
เฮ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
ได้แล้วชิมเองครึ่งครกแล้วพี่ญา
อืม อร่อยแล้ว
หกละ
ชิมเองครึ่งครกแล้ว
อร่อย
ถ้าแกกี้ตักก็ได้ครับ
อร่อยไง
อร่อย
เดี๋ยวผมยืนหน้าโต๊ะ
หอม หอม
เด็กเด็ก
อร่อย
อร่อย
เด็กล้างล้างล้าง
จนอ่า ทัพพีหล่น
หอมอร่อย
อร่อยจนทัพพีหล่น
เนี่ย
คนรอรอชิมแล้ว
คือปลาร้าสองสูตรเนี้ยมัน mix กันเลยนะ
ใช่ใช่
สุด สุดจริง
มัน match กันเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าตำสองกษัตริย์นะครับ
อืม มีเธอต้องมีฉัน
มีเธอต้องมีฉัน
เออ ชิมเลยชิมเลย
โอ้ คนรุมจริงค่ะ
อืม
มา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 
พี่เอก
มามาเร็วเร็วเร็ว
ตัวชิมทุกทุก
มาพี่ญาเซ็นให้ ปากกาไม่มีไปเอาปากกามา อ่าลูกค้ามาเอาปลาร้าเอ้ยมา มาเอาส้มตำแจกด้วยนะมาเร็วๆเฮียหมูเอาพัดลมมาตรงนี้ตัวหนึ่งไหนล่ะไม่ได้ไม่ได้โดนพัดลมเลยนะโอเคเอามาเร็วๆ